สวัสดีค่ะอยู่กับช่างหมูนุ่นแห่งละซิ่งแฮ
ก็ไม่ถ่ายเฮียเนาะไม่มีเอ็กเซนกันเหรอ
อีหยัง
ไม่อย่างหรอก
ไอ้โอ้สิได้ลง
บ่บ่มี
แต่หนูมีของมันแล้วมันเข้าไปเยอะเลยนะมันจัดการหมดเลย
เออ
แม่นแล้วใส่อีเมลเจ้าของสมัครแหม
เอ้าทุกคนมันฉลาดอ่ะ
อืม
ทำไมไม่เอาเงินเข้าบัญชีตัวเองด้วยเขาสิเปลี่ยนหนีนี่จาก
นี่ถ้าเข้าเขาก็ชิงไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนแล้วสิเนาะ
อืมปากดี
เอาไอ้มาทายไอ้เบิงผู้สาวเฮ็ดกับเขามาบอกปากมุมปากนี้อย่างนี้
เอาติ
มาหายกันใส่กล่องเด้อ
อู้ไป
กล้องอิหยังมามืดแท้
อุ้ยอ้วนแม่
สองหกหกห้า
อย่าให้ได้ไหมนะ
เออ
เออ เนาะ
ได้ยังใกล้ถึงยัง เอามายืม
โทรมาเคลียร์อยู่
ขอบคุณค่ะเขาสิวางสิดอก
ขอบคุณค่ะ
ไปเอากระท้อนมาเร็วเราจะกิน
กินกระท่อนครับ
น้ำพริกกะปิ
โอ้ยว่ะ ตำดีกว่า
เกือบเข้าอยู่ไหน
ของเราอันเนี่ย ไม่ได้เอาอันเมจีมาเขียนซื้อไว้เนาะเกือบกระได
วันนี้เราจะทำเมนู เมนูอย่างแน่
ผักเยอะมาก
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเอามาจากงานศพ แม่นบอนี่
มันสิแมนเขาห่อมาจังซี่
ถ้าสันทาเขาก็สัน
หน่อไม้ก็แข็ง
มีปลาได้
เฮ้ย อันนี้มัน
บอกปลอดภัย
เราจำได้
จำได้แล้วเนาะกับมือนั้น
มื้อนั้นบ่ได้กิน
ไม่ได้กินกับไว้คือเก่า
มื้อนั้นมันบ่มีน้ำแข็ง
มื้อนี้มันมีแล้วน้ำแข็ง
หุยเจ๊จ๋าตำเลย
อืมไม่จริงๆนะ เอาเลย
มันมันตำโคกรู้แหมมันตำจะไหนโคกโคกรู้รู้
แล้วมึงเอาถ้วย
แสบเนาะ
เข้าใจไหม
เมียเจ้านะ
เออตำโคกรู้แหมมันนั่นแหม
โอ้ตำแห้งเนาะ
โอ้โห
ตำแห้งมันก็รู้ตัวเนาะ
ดองไหมนี่ พี่สาว
บ่บ่ทันดองกับไผนะ
เอา
ครับแล้วพร้อมท่านได้แล้ว
เราจะทำแจ่วแล้วนะวันนี้
โอ้นี่มะขามเปียกอยู่นี่มะขามอย่างนี้คิดบอกกำลังเห็น
หนูน้ำลายไหล
อันนี้ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้ไปเปิดดูที่ซึ้งเลยค่ะ
คั่วมาหน่อย
ถามกับว่าปาก
นี่ขัวมาหน่อยครับออมเฮียครับ
ว้าว ลาบงัว
ขัวมาหน่อยครับออมเฮียโอ้แล่นแล่นแล่น
เล่น
โอ้ยฮ้อน คือปิดบ่ลงแบบบัดนี้
ที่หางมัน
เออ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 หากินหัว
ไปหันแล้วเอาไปยังหรอก
ยันมันบ่สุก
หนึ่งน้ำตกนะหนึ่งน้ำตก
หนึ่งน้ำตกอ่ะเลียดซิบทั้งในบ่
โตสุกจากหัวก็สุก
แซ่บบ่
ตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างคะ
สถานะโสด
โสดสดสด
เป็นอย่างก็โสดวะติ
ถึงทีม
อืม <laughs> น่าสงสาร
มีคนซื้อตัวผัวไป เขาก็บ่มาซื้อเขาเนี่ย
จักสี่ล่ะอ๋อเขาซื้อไป
ของว่าเป็นตาสิแตก
โอ้ ว่าเป็นแต่สิแตกจังไดเขาสิแตกเพราะแห้งล่ะ วะ
พอกันคือสีสีแตก
บาเจ้าของ
ที่กี่ก็สิแตกมาตั้งเก้าปีล่ะ
แล้วพ่อเขาเขาอาจจะมาแบบนั้นหรือเปล่า
สร้างมันเถอะ
หาเอาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
อื
พูดนะ
ม
ที่ปอดหน่อยกว่าเก่าอ่ะ
เอาก็บอกจังสิ
ล้อเลย หยอกหยอก
มีดจะบาดมืออีกเด้อเขาหลอก
มันต้องมีดตัวนั้นมีดดำ มีดกระหายเลือด
อืม มีดบานสับเปลือคือเป็น
เจอของเจอของสับเปลือหรือเปล่า
อืมเจ้าของ
อืม
มีดหมอ
มีดหมอ
เอาแบบจุกๆเผ็ดๆเลย
เผ็ดๆเลย
ในหน่อไม้อ่ะ
นี่ไง
ต้มแล้วใช่ไหม
ยัง มัน มันแซ่มา
สาวนุ่นหน่อเยอะ
อืม แม่นบ่
ยังก่อน
<laughs>
อย่างนะเมื่อกี้ว่าอย่างนะ
หน่อเธอเยอะใช่ไหม ทำไม ซีด้วย
ถ้าจับสากมันคุ้นๆนะเนี่ย
รู้สึกว่าสากจะเยอะกว่าโอ้จะใหญ่ใหญ่กว่าโค
สากใจ
เต็มเต็มไม้เต็มมือ
ชอบไหมแบบนี้
เอาให้เจ๊จ๋าเนี่ย
เอาลง
ให้เจ๊จ๋าไปไปใส่
บอ จะบอกกับพริกกระเด็นเลยนะ
บอบอกให้เอาเจ๊จ๋าไปเอาให้เจ๊จ๋าไปใส่ไหม
อะไร ก็แบบฝีมือไงแบบ เดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา
ตำทีด้วยนะ
เดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา
อืม มันเป็นอย่างนี้
ก็ว่าไปเนาะ เดี๋ยวใส่กระเด็นเข้าตาอีหลี
สากนั่นมันอาจจะบุขุนนะมันอาจจะแบบซ้ำขากวางนี่
ไม่อันเนี้ยกำลังจับ